โคตรชอบเลย
นานแล้ว
ไอ้สัส
ยี่สิบหน้าคุกถ้าไม่มีไฟ
มีเซอร์เคิลด้วยนะระวังสับสนสีนะ
เซอร์เคิลเขามีนี่มีปลอกแขน
กูเห็นเขาไม่
ใครจะไปโฟกัส
ใครจะไปเห็นวะ
ใครจะไป
มีปลอกแขนเหรอ
เออแต่มันมี item ที่ชื่อเบิ่งแหน่สูอ่ะกด
ยิงหมดอะถ้าตกเนี่ยกูโยงโยงชุนซ้ำด้วยเซอร์เคิลอ่ะ
ฮัลโหลถ้ามึงฟังอยู่มึงไลน์ต่อไป
รีรีเกมขอรีเกมพี่นึง
เวสตินมึงเป็นไร
เวสตินเวสติน
อะไรอะไรส่งสารอะไรวะ
ไอเวสลายนี้ยังไม่ผ่านเลยนะเวสจะไปลายต่อไปแล้วเหรอเนี่ย
แล้วพี่ดูพี่เวสตินเขาเป็นคน
เอ้ยแล้วไอ้นี่ไอ้กูถามมาดิอันนี้เราได้ลง ranking ป่ะลงป่ะลงดิใช่ป่ะลงป่ะไม่ลงเหรอไม่ลงเหรอ
สล็อต
อ๋อ
สองสามวัน
สล็อตเพิ่งครบ ยี่สิบสี่ K ตึงไหมครับตึงครับยี่สิบสี่ K คือพวก X เก่า X กับทองสุกรวมกันแล้วก็ตบพวกมันไปแล้วด้วยอันนี้เอาให้ดู
ถ้ามึงพร้อม
เคยโดนตบไปแล้วครับเคยโดนตบไปแล้ว
ถูกถูก
แล้วนี่เหมือนมาแก้โดนตบไปยี่สิบเจ็ดศูนย์
กูพร้อมจัดเลยถ้ามันถ้ามันเดือดใส่มึงบอกกู
ตึงครับตึงครับ
เวสตินสิบสองออก
ผมเจอแคมป์เขา
แชมป์อยู่ไหน
โอ้ยเนี่ยตรงกระเทียมอ่ะตรงสนามบินสนามบินเนี่ย
กระเทียมคืออะไร
จีผมมาจีผมมา
มันอยู่ใกล้เราจากว่าจีอ่ะเฮ้ยอ๋อมัน
ขวา
มันอยู่ตรงข้ามเราอีกเหรอ
เออตรงข้ามกันอีกแล้วนะ
ไม่มันมันน่าจะได้อยู่ใกล้กันอ่ะ
ยังไงนะจัดอยู่กันยังไง
เราเซตรอไหมพี่
จริงๆมึงควรเซ็ตรอได้แล้วนะเว้ยมึงช้ามากแล้วอะมึงควรเซ็ตรอได้แล้วนะเว้ย
มาอยู่ใกล้ทุกครั้ง
ไม่มาหน้าคุกเลยไหม
วอลหรือยี่สิบสามวะ
ไม่ไม่ไม่ดิฟรีเกมดิฟรีเกมดิฟรีเกมมึงมึงมึงนี่เลย
เ
เเขาจะใช้รถสีดำนะ
ฮ้ยมึงใช้ ใช้ดีๆนะเว้ย อี เอ็ม พี เบิงแนงงอกอ่ะมึงดูดีๆนะ
ไอเหลืองเป็นที่อะไรเนี่ย
เพื่อนงานดูดี
เบิ่งแน่สูเบิ่งแน่สูไอเรื่องทำดีๆดิ
ยืนคุยอยู่นะพี่
เขาก็เมมเหรอ
เขาต้องเมมอยู่แล้วปะเขาเขาต้องเมมอยู่แล้วปะเขาคงไม่อยากจะแพ้พวกเองหรอกปะ
เมมอยู่แล้วเมมอยู่แล้ว
เขาเมมอยู่แล้ว
เพิ่มมาสเกลไหม
ฉะนั้นฉะนั้นเราไม่ต้องไปโฟกัสไม่ไม่ไม่ต้องไปโฟกัสวิธีการเขาอะเราโฟกัสวิธีการเราก็พอ
เล่นเหมือนที่ซ้อมมา
เรื่องหนึ่งนะมึงต้อง stick กับกูไว้นะเพราะว่ากูกลัวมึงโดนล็อกดาวน์ครอบข้างหลังอะจังหวะโดนเกี่ยวอะเอาล็อกดาวน์มาคล่อมเกี่ยวตัวหลุดเหมือนตอนนั้นอะ ตอนที่ซ้อม
ใช่ปะยี่สิบสี่
ตอนนี้รวมที่ไหน
ผมกลัวปืนวอลจะโดนห้าคนนะเด็
เออกูถึงบอกไงว่ามึงมึง
รวมหน้าคุกไหม รวมหน้าคุกไหมรวมหน้าคุกไหม
ถ้าไล่จนล้มอ่ะเพราะว่าเขาเป็นตัวล้มแล้วเขาล่อล็อกดาวน์ตอนตก
ไปไปไปรวมหน้าคุกไป
เฮ้ยเขาขึ้นแล้วมาเร็วมาเร็วหน้าคุกหน้าคุกหน้าคุก
ไอ้เบิ้มมึง
เขาขึ้นรถแล้วมาเร็ว
มึงอย่ารีบฆ่าไปมึงมึงต้องใจเย็นๆไป
เอ้ยปืนวอลงั้นไม่ต้องไล่สุดค่อยยิงตกแล้วออกไม่ไม่ได้ไม่จำเป็นต้องยิงตก
ชนรถออกไปชนคันเดียวพอเขาเขา
ปืนวอปืนวอคือห้าคนถูกไหมปืนวอห้าคน
ใช่ใช่ครับพี่
อย่าอย่าตก
แปลว่าพี่ไม่ได้อยู่ในปืนวอถูกไหมพี่อยู่ในในไฟถูกไหม
ไฟพี่
โอเค
ไอ้เพื่อน
ใครไม่ใช่ปืนวอลจังหวะแรกเข้าเลยนะอย่าขับรถเล่นนะไม่ต้องไปไล่ยิงนะถึงจะเกือบได้อะไรเงี้ยเข้าสติ๊กฟังพี่นาวนะ
แต่ปืนวอลจะเข้าตามไปติดๆนั่นแหละ
อี เอ็ม พี เบิงเบิงเบิงเนี่ยศูนย์นี่มันคือเอาไว้ทำ
ระวังระวัง
มันเอาไว้กดตอนเรือไม่ชัวร์ว่าฝั่งตรงข้ามมันใช่มันใช่พวกมันหรือเปล่าเวลาสีสีสูตรคล้ายๆกัน
ตรงไหนพี่กรุ๊ปใหญ่อยู่ตรงไหนกรุ๊ปใหญ่เรา
กดปุ๊บมันจะมีลูกศรขึ้นบนหัวเลยเว้ยเรืองถ้าเกิดว่ามันเป็นพวกเขาอะ เวลาเขาอยู่บนรถอะ
ตั้งแต่ไฟมันเลยก็ได้นะไอ้จุ๊บสเกลเขาตั้งแต่ไฟอะได้ปะเขาก็อยู่แคมป์ไหมอะ
ใช่เขาอยู่แคมป์
ค้างนี่มัน
เขาตั้งแต่แคมป์
อ่าใช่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 แต่เวลาไม่เอาสปอยเลอร์ขึ้นมันเร็วกว่าไง
แคมป์เขามันโล่งอ่ะ
เวลาไม่เอาสปอยเลอร์ใช่ใช่ใช่มันเร็วกว่าครับเร็วกว่าแต่ว่าเวลาเอาสปอยเลอร์ขึ้นมันมันมันเลี้ยวดีกว่า
จริงเหรอนี่พี่ test แล้วเหรอ
เออจริง test แล้ว
ไอจีเอลยิ้มนะ
ลองดิ
ไอจีเอลยิ้ม
เอ็งเราขับทางตรงดิเอ็งเราขับทางตรงดิแม็กแม็กความเร็วมัน max ได้มากกว่า
สั่งตรวจยอด
ก็จังจังหวะกูยิงสตอมคอพอกูยิงใช่ป่ะมึงมึงไอ้นี่ก็ได้นะ
ไม่คิดไปเองจริงๆก็ที่วันเรา test ไงจริง
ๆไม่ต้องรีบลงอ่ะ
ไม่น่าคิดไปเองนะวันเรา test ก็เห็นอยู่ว่าความเร็วมันต่างแต่มันต่างแค่แบบว่าไม่เท่าไหร่นะไม่ได้ถึงหลักสิบไม่ถึงไม่ถึงหลักห้าต่างแบบต่างแค่หนึ่งต่างแค่สองอะหรือว่าเผลอกูอาจจะแค่แบบว่าขับแล้วความเร็วกูต่างแค่หนึ่งแค่สองอะ
ตัวอยู่ที่แคมป์อยู่ยังไม่ move นะพี่
เฮ้ยอย่าลืมล็อกรถเวลาลงไฟอย่าลืมนะอย่าลืมนะอย่าลืมล็อกรถเวลาลงไฟนะอย่าลืมนะ
รถใครหลุดเอาไปสามแสน
ให้ตังค์เหรอไอ้เหี้ยงั้นเดี๋ยวกูไปหลุด
น้อยไป
พี่ปล่อยพี่พี่แจกตังค์แล้วเหรอ
เสียตังค์สิครับพี่เสียตังค์สิครับ
อ้าวก็เห็นบอกเอาไปสามแสน
เออแล้วเรื่องคลิปอ่ะต้องมีนะมีทุกคนนะปรับ ห้า เอ็ม นะเหมือนเดิมนะ
ได้ไหมพี่วันนี้ stream ไม่ได้
ไอ้เหี้ยเขาขับมาดูกูด้วยใส่กับคอติต้าฟิล์มมืด
อ่ะเวท
อัดเอา
พี่นุกว่าเมื่อกี้คอติต้าที่สวนผมมา
ได้หมดเอาแบบให้ดูรู้เรื่อง
ใช่ใช่
ได้ได้
เอายากเว้ยพี่นุกตรงนี้มันมันโล่งจริงไหมพี่โล่งแบบโล่งจัดเลย
เขาไปดับเครื่องอยู่เขาซะหน่อย
มึงมึงล็อกรถรอเลยก็ได้นะ
เออกูว่าแก๊งไอ้ไอ้พวกดูไว้ที่อยู่แม่งรวยเพราะแม่งปรับแน่เลยกูว่า
ปืนที่มันแรกเนี่ย
ดูทรงแล้ว
ไหนมันชัดสุด
แม่งรวยแม่งปรับปรับเหมือนแก๊งแหละกูดูทรงแล้ว
สงการพี่
ห้าปีก็ชัดพี่ห้าปีก็ชัดพี่เปิด
สงการ
ใครไม่เข้าวอยอีกคนหนึ่งครับ
มีนิดเดียวเองอ่ะมันมีให้พี่เลือกแค่สี่ห้ากระบอกเอง
พี่ให้พี่นุกต้องขอพี่นุกเล่าเหรียญ skin พี่นุกเยอะ
คือถ้าพี่จะเอาชัดๆผมว่าห้าปีชัดสุดพี่เปิด
เนี่ยมันมีให้พี่เลือกตามนี้อ่ะดูดูให้หน่อยได้ปะส่งในกลุ่มแล้ว
วาเลนไทน์อ่ะมึงแลกยังอ่ะวาเลนไทน์
เนี่ยมันมีแค่เนี้ยดูดิ
ถ้างั้นผมว่าพี่แลกวาเลนไทน์ดีกว่าครับใช้หกสิบสแตมป์มาพี่
กระต่ายก็ได้พี่กระต่ายก็โอเคอยู่
กระต่ายไงเป๋
กระต่าย
กระต่าย
ไม่ชัด
ไม่ชัดอ่ะ
กระต่ายไม่ชัดนะพี่
นั่นก็บน
น้อยจัดเลยมันไม่ฟุ้งเหมือนที่
บนสุดอะแต่มัน
ขนมหวานนะขนมหวานนะ
สีฟ้า
แกงแม่งเยอะจังวะ
ไอ้นี่ก็ชัดนะไอ้ไอ้ไอ้ที่มันเป็นกระโหลกออกมา
ที่ว่าอยู่แกงแม่งเยอะได้ใจกูจริงนะ
หมาป่าพี่เหรอ
นี่ถ้าที่ถ้าที่บูมแกงแม่งเยอะขนาดนี้นะไอ้สัตว์บอกเลย
เลยนะ
สยองขี้
ตัวเป็นตะตอม
ไม่อยากจะนึกภาพ
คือดวงตาปีศาจถูกปะฮาโลวีนอ่ะ
ใช่ใช่พี่
หายตัวเลยนะ
ไม่ได้นะพี่
เจ็ดสิบห้าแก๊งไอ้เหี้ยไม่แปลกหรอกสีที่มึงจะซ้ำกันอ่ะไม่แปลกไม่แปลกเลย
อยู่ใช่ปะ
ดูอยู่เขายังไม่ออกอ่ะพี่
ลองนึกภาพจะเป็นที่บูมดิ คือมึงอาจจะต้องใช้แบบว่าสีขี้ขี้ม้า มึงอาจอาจจะต้องใช้แบบว่าสูตรสีขี้อูดอ่ะ
ดูลงทุนอ่ะ
คือสีหลักๆคืออย่าหวังจะได้ใช้นะถ้าอยู่ที่บูมอ่ะ ถ้าแก๊งแบบว่าไม่แข็ง
เขาจะได้ดึงมึงเป็นหนึ่งคน
ถ้าแก๊งไม่แข็งนี่มึงเตรียมตัวเลยมึงได้มึงได้มึงได้ใช้สูตรสีขี้อูดแน่ถ้าแก๊งเจ็ดสิบห้าแก๊งแล้วแก๊งไม่แข็งอ่ะ
มันอยู่บนเขาแล้วมันชนมันอะไรมันกิ้งเลย
อ๋อเฮียเหมือนเดิมลองอ่ะ
เหมือนหลอกด่ารถ
ไม่ไม่โดนย่าไม่สะบัดแล้วอันนี้เรื่องจริง
มึงแอบดีใจ
โอ้ไล่สีกันมันอ่ะถ้ามีเจ็ดสิบห้าแก๊งอ่ะที่บูมอ่ะ
นิดนึงแบบ
ไม่ซีเรียสครับผมผม
ใช่ใช่มันบัฟไม่ได้ด้วยครับที่นี่มันดีตรงมันบัฟไม่ได้ด้วยหมายถึงว่ามันไม่ toxic อ่ะ WhatU อ่ะเดี๋ยวรอเดี๋ยวผมพาเดี๋ยวผมเอาไงเอางี้ เดี๋ยวคุณผู้ชมรอดู fight ตอนนี้เรา fight ที่บูมใช่ไหมที่บูมจะเป็นอีกอารมณ์หนึ่งเดี๋ยวรอดูที่ยูที่ยูจะเป็นอีก way หนึ่งเลยแบบอีก way เลย
เอ้ยลองตีราคาเงินจริงแสนนึง
เป็น way แบบผู้ดีเล่นเกมอ่ะรอดูเดี๋ยวเราดูเป็น way ผู้ดีเล่นกัน ไม่มีบัฟไม่มี toxic
หลังสะพานลุยไปอีกอะหน้าพับอะตรงพับอะ
มามาโฟกัสโฟกัสโฟกัส
เขาอยู่คันเดียวนะเห็นที่แก
คอบอกบ้านให้ผม
ที่บูมดิบเถื่อน
ผมไม่
ที่อยู่ผู้ดีเล่นกัน
ใช่ใช่
เฮ้ยเตรียมตัวเฮ้ยเตรียมตัวเฮ้ย
เรื่องระวังเรื่องแคทเข้าหลังนะแคทเวลาเซตมีแต่ยี่สิบสี่เคมันจะชอบมีตัวพวกเหมือนเหมือนเล่นไอ้เนี่ย
พี่ดูอยู่พี่ดูอยู่
เหมือนเล่นไอ้เนี่ยพี่รถขนเงินอ่ะมันมันมันจะชอบมีตัวห้อยอ่ะไอ้ตั้นเอางี้ไอ้ตั้นถ้ามึงอยู่โซนหลังบ้านใช่ปะมึงมึงเปลี่ยนนะมึงแบบเปลี่ยนตามพวกไอ้คนที่มันเข้าหลังปืนเราอะ
หน้าสีดำเนี่ย
ลูกออกได้ใส่
เพื่อนยิงอ่ะดีไม่ดีดีไม่ดีแคทคือดีไม่ดีแคทคือไซเลนนั่นแหละกูว่านะ
พี่อีกสองนาที
ไม่มีวิธีวิธีการหนึ่งที่ปืนมันจะเล่นง่ายสุดพอมึงพอมึงเอารถเข้าไปในใน fight ใช่ไหมมึงเอาตัวเองอ่ะยืนอยู่บนพ็อปอ่ะมันเล่นง่ายมากเว้ยปืนอ่ะ
อยู่นี่อยู่นี่
ตกรถมันตกรถมันตกรถอยู่ข้างหลัง
เฮ้ยสติ๊กกับกูนะ
ยี่สิบนะยี่สิบมาได้นะ
ไหนละถึงไหนเนี่ยอยู่แท็กในที่คันหน้าเนี่ย
อ๋อโอเคโอเค
นะไม่หนาวผมออกช้าเลยเมื่อกี้มันมีคนห้อยเลย
เอ้ยปืนอยู่กับพ็อปเล่นง่ายนะเว้ยอย่าลืมล็อกรถนะเว้ยอย่าลืมล็อกรถ
ระหว่างทางเนี่ยสองสามพันอ่ะ
รถใครสีดำขับเข้ากลุ่มอะนั่นแหละ
เฮ้ยรถอะไรไม่รู้ใครเนี่ย
กูรู้ข่าวคือผม
ไม่ใช่นะไม่ใช่นะไม่ใช่นะสีฟ้า
เขาจะไปทางนี่นะพี่แซนดี้แซนดี้น่าจะมาจากไอเนี่ยน่าจะมาจากแซนดี้ชออ่ะ
คอมพิวต้าดำบนเขาพี่นุกปะ
พี่นุกพี่นุกพี่นุก
แปลว่าเขาหน้าตั้งตรงไอ้ไอ้แถวไอ้ตรงสะพานทางแยกมามามาจากโฮมโปรนะเขาหน้าชนมึงจากตรงๆอ่ะ
มาจากแซนดี้พี่
ที่มีแก๊งอุ้มแล้วนะ
พร้อมลุย
มีอีกป่ะมีโฟอีกป่ะว่าจะมาจากฝั่งไหน
เขาอยู่ปั๊มเนี่ยอยู่เลเวลเก้าเก้าพี่เลเวลเก้าเก้า
โอเคโอเคโอเคเฮ้ยแต่ทำไมรถรถในไฟมันน้อยจังวะ
เขามีเหมือนจะอาสามสี่น้ำเงิน
แต่วงนอกเยอะเรื่องถ้ารถไฟมันน้อยอ่ะรถไฟเราหรือไฟเขา
เอาผิดไฟเรา
ก็ไฟเราส่วนใหญ่มันกระจายรอบๆปะ
ต่อพี่นาวด้วยนะวันเนี้ยอย่างเงียบนะเว้ยในไฟอ่ะ
มึงคอยเวฟเสียงนาวก็ได้นะมันมันมันง่ายแค่นั้นเลยนะเว้ย
แว่นนี่ต้องใส่ปะเบิ่งแน่สู
มึงจะบอกว่าฟังกูฟังกูนะ
มันต้องกดแล้วมันหาย
ไปใช้เฟดอุ้ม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 ไอ้เบิ่งแน่สูอ่ะไปใช้เฟดอุ้ม
นะเจอเขาเสียงดังอย่าตกใจนะเสียงดังกลับได้นะอย่าอย่า
มึงเสียงดังได้เลยมึงเสียงดังได้เลยแต่อย่าบัฟนะมึงเสียงดังได้เลยแต่อย่าบัฟนะแปลว่าเขาจะเปิดเชลตี้ถูกไหม
อย่าหลับนะพี่
เออ
ไม่ไม่รู้อ่ะถ้าถ้าถ้าไม้นี่กูกูสวน
เริ่มเริ่มยังอ่ะเอ้ยเอ้ยกูได้ตัวหลุดคนนึงพี่เบิ้มมาฆ่าหน่อย
ตรงไหนตรงไหนดิฟ
นี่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 เอา
ดิฟเราโดนจับดิฟเราโดนจับทั้งหมดนะดิฟเราโดนกลุ่มใหญ่เขาจับนะ
ตกแล้วแคทคิดแคทคิดแคทคิดแคทตกแล้วตกแล้ว
กำลังไปกำลังไป
ดิฟพี่รอช่วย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 พี่รอช่วย
ตกแล้วตกแล้วกดอยู่
เพื่อนเขายังไม่มูฟนะดูให้อยู่
ให้พี่ลงไปซ้ำป่ะดิฟ
อยู่เลเวลเก้าเก้าอยู่
ไหนไม่เห็นคน
ระวังระวังวงนอกเขาไปช่วยนะ
ดิฟพี่ลงไปซ้ำได้นะดิฟพี่ลงไปซ้ำได้ดิฟ
มูฟแล้วมูฟแล้วมูฟแล้วกลุ่มใหญ่มูฟแล้วกลุ่มใหญ่มูฟแล้ว
มาฆ่าหน่อยมาฆ่าหน่อยฆ่า
อย่าไปอีกบ้านไม่งั้นมันจะชนขึ้นไปข้างบนนะมันจะเอาไฟใหญ่ขึ้นไปข้างบนนะ
มามามา
เอาหยิบไปหน่อยอุ้มไม่ได้อุ้มไม่ได้ไม่ติดอุ้มไม่ได้อุ้มไม่ได้
เขียว
พี่โอเบงพี่
มาแล้วนะ
บอกพี่เปิดมาศพก็ได้พี่พี่เปิดไม่ได้เอ้ยเข้ามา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 
เฮ้ยเขามาตะกูนะ
เออมาไม่พี่พี่เฉินขึ้นพี่เฉินขึ้นรถผมพี่เฉิน
ขึ้นแล้วมุกก่อนก็ได้
มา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 มึงมึงขึ้นมาเลยมึงขึ้นมาเลยมึงขึ้นมาเลย
ลงฟังพี่นาวลงฟังพี่นาวหน่อยลงฟังพี่นาวหน่อย
ดิฟพี่ว่าพี่เอารถว่ะ
ลงเลยลงเลยลงเลยไม่เข้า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 ไปก่อนเข้าไปก่อนเข้าไปก่อนเข้าต่อมาเข้าต่อมา
พี่เฉินลงในไฟนะ
ได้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 ดิฟเอาศพไปกับดิฟได้ป่ะทางนั้นอะ
ปืนถือปืนถือ
ขวาได้ป่ะเอาดิฟได้ป่ะมันโบหนึ่งอ่ะมันโบหนึ่งเอาศพไปกับดิฟได้ไหมมันโบหนึ่งอ่ะ
ได้ได้พี่ได้ได้ได้
เออหลังบ้านเขาสะพานเหมืองนะ
ล่วงล่วงพี่น้องสตัมคอล่วง
เฮ้ยกูยังไม่ปักนะกูยังไม่ปักนะ
ไปไปด่วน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 
บ้านเขาคือป้ายเขียวนะหลังบ้านเขาคือป้ายเขียว
ปักเราตาแล้วกูปักเราแล้วเข้าเข้าไปในเราตาเข้าไปในเรา
มีคนล็อกมีคนล็อกกูด้วยริบริบเราเก่งนะริบไปไปไปวิ่งเข้าวิ่งเข้าไปได้ริบไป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 
ปืนวอลเต็มเข้าสะพานหลุยนะไม่ยิงยิงเบรกขอบวงหน่อยปืนวอลยิงเบรกขอบวง
ยิงเบรกอยู่
พี่เปิด
ปืนตายตาย
ต่อเลยพี่เปิดผมถือศพ
ปืนเข้าบ้านเราปืนเข้าบ้านเราปืนเข้าบ้านเราเอาเพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อยเอาเพื่อน
ถีบด้วยกันถีบด้วยกันถีบด้วยกันสวยโดนบอกมาจะวน
ยิงยิงยิงปืนยิงปืนปืน
เป็นปืน
มา
ดึงศพมาด้วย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 
ผมทางไฟไอ้สัตว์
สวยสวย
เฮียแหละ ไม่เล่นแล้วปืนอะ
ต้องต้องข่าวมีปืนนะพี่ผู้หญิงนะเล่นปืนนะผู้หญิงนะ
ผมบอก
ซ้ำอีกคนนึง
มาหมุนขวามาหมุนขวามาหมุนขวา
หมุนขวามา
หมุนขวาไปหมุนขวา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 
หมุนขวามา
หมุนขวามา
ตาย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  สวรรค์ชัดๆได้เล่นอย่างนี้สวรรค์ชัดๆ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 ตีกูตีตูดมึงอ่ะกูตีตูดมึงกูไม่ตีหัวกูตีตูดมึงจนตายอ่ะ กูตีตูดมึงไอ้สัตว์ ตีตูดมึงไอ้สัตว์แล้วใครยิงกูครับ
เราได้
พี่เบิ้มพี่เบิ้มพี่เบิ้มถือหน่อยพี่เบิ้มพี่เบิ้ม
พี่เปิดถือไม่ถือศพไม่ถือไอ้นั่น
ถือศพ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  ฮะกูโดนอะไร
เพื่อนตรงกลางได้เพื่อนก็ชิวๆใจเย็นใจ
ข้าวกูหมดเหรอไอ้สัตว์กูโดนอะไร
เขาจะออกไปคนนึง
ไม่เป็นไร
เนินเดวันเขาไปเนินเดวัน
ชุบชุบชุบพี่เฉินได้ชุบพี่เฉินได้ชุบพี่เฉินได้
กูโดนอะไรอ่ะ
คนเพื่อนสามคนที่เปิดเนินเดวันเนิน
เนินเนินเดวันออกคนหนึ่งพี่เป๋อ
ยิงกันหน่อยยิงกันหน่อยยิงกันหน่อย
ไอ้เหี้ย
อยู่ในพุ่มพี่เป๋ออยู่ในพุ่ม
กูโดนอะไรตายอ่ะ
ใครใคร
ไม่ใช่ไม่ใช่หิวข้าวตายไม่ใช่ไม่ใช่
ถือศพ
พี่เปิด
ข้าวยังไม่หมด
ผมไปซ้ำให้
กูโดนอะไรตายอ่ะ
นั่นแหละพี่เปิด
ปีนได้เลยปีนได้เลยปีนได้เลย
ไม่มึงฟีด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 เอาไม้ซ้ำมึงฟีดเอาไม้ซ้ำเร็วๆฟีดเอาไม้ซ้ำไปเลยเร็ว
มาพี่เปิดมาพี่เปิดมาแล้วผม
เปิดซ่อมรถเหลือซ่อมรถเหลือซ่อมรถ
นี่นี่ล่าสุดเขาวิ่งมานี่แถวนี้พี่
ก่อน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 ซ่อมนับศพก่อนซ่อมนับศพก่อนซ่อมนับศพเชื่อกูก่อนซ่อมนับศพเร็วๆก่อนซ่อมนับศพนับศพนับนับนับ จับห้าจับห้าครบห้านั่งลงนับให้จับห้านั่งลง
พี่เปิดเจอ
คันหนึ่งคันหนึ่งพี่
จับห้านั่งลงจับห้านั่งลงเร็วพี่เดี๋ยวนับให้จับห้านั่งลงนั่งลงจับห้านั่งลง
มันล็อกอะ
ตามไปตรงกลางไป
นับศพก่อนนับศพก่อนครบห้านั่งลงครบห้านั่งลงนับให้
เสียงกูเพื่อนเพื่อนตรงนี้เสียงผมเสียงผม
นั่งนั่งนั่ง
มึง
ครบห้านั่งลง
เจอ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 
ชี้ขวาตามพุ่มอ่ะเออนั่นไงคือขับแล้วเก่ง
สิบเจ็ดพี่นับได้สิบเจ็ดนะพี่นับได้แค่สิบเจ็ดนะสิบเจ็ดนะสิบเจ็ดนะ
บนเขาอีกคนนึงน่าจะสิบแปดพี่
สิบแปดเมื่อก่อนสิบแปด
สองสองข้างนอกสองมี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 อาร์สามสี่ด้วยคันนึง
ไล่สุดดิไอคนไอคนมือเปล่ามึงมึงไล่สุดดิไอคนมือเปล่าไล่สุดตรงนี้มึงซ่อมเสร็จปุ๊บมึงกระจายแล้วห่อเลยเร็ว
มารับกูคนหนึ่งไปเผาดิ
ไอ้
หลังรถไฟ
ไอ้นี่นะครับพี่
มารับกูคนหนึ่งมารับ
ว่าไงนาวๆใช่ใช่พี่เดี๋ยวให้ให้น้องมันห่อเลยไงให้น้องมันห่อเลยให้น้องมันห่อเลยให้มันกระจายออกไปแล้วมันแล้วมันห่อเลย
แก๊งฮออยู่
ในไฟใครไม่มีศพว่ามาเอาศพที่ผมเลยดิ
อยู่ไหนได้รถยัง
เอ้ยใครใครรถว่างว่าพาพาวดิ
ในไฟในไฟใครมือเปล่าใครใครว่าง
พี่ด้วยคนนึง
เฮ้ยพาพาพี่พาวดิพี่พาวด้วยคนนะ
เปิดผม
ได้ครับพี่ได้
ในไฟมือว่างมั่งมาเอาศพพี่จุ๊บหน่อยคนนึง
เดี๋ยวพี่เฉินมาครับ
เฮ้ยเอาศพที่จุ๊บ
ไม่เจอกันนะ
ไฟใคร
ใช่เลย
อะไรนะ
กลับมาเล่นได้กลับมาเล่นเลยกลับมาเล่นเลย
เจอแก้วไว
โหเรากลับมาเล่นเล่นมันมันเลยอะมีปืนล้มด้วย
วิ่งออกมาวิ่งออกมา
ไปไป
ตอดแก้ว
เอารถชาย เฮ้ยเดี๋ยวนะหัวแดงนี่ใครวะ
แก้วไว
ครับพี่เฟตันครับ
ออยตันเหรอ
ครับพี่
เบียดทรงผมปะวะใช่ปะ
ใช่ครับใช่ครับเปลี่ยนกันไม่เคยเปลี่ยนสีเลย
ไม่ไม่อุ้มอุ้มตามพอยเดิมนะไปเดิมมาใช่ปะผม
แล้วได้พี่พี่เปิดแล้ววงนอกพี่
เซตเซตเขาเขาเขาเดิมอ่ะ
มี
แคทอยู่ไม่
เอ้ยฟังนะเว้ยฟังนะเว้ยอุ้มอุ้มแพ็คคู่นะอุ้มไปแพ็คคู่นะอุ้มแพ็คคู่ถ้าเจอต้องสู้นะใช่ใช่
คันนึง
เราจับได้แค่สิบแปดอะนาว
มีรอด
สิบแปดเองนะในไฟอ่ะ
คันนึง
สิบแปดเองนะในไฟอ่ะ
ไม่ไม่แน่ใจอ่ะแต่พี่เห็นแค่
นีออนนีออนที่เดิม
ไม่ไม่ฉะนั้นฉะนั้นน่ะฉะนั้นน่ะฉะนั้นถ้าเขารอดเยอะแบบเนี้ยมึงอุ้มมึงอุ้มมึงต้องไปคู่ไปเวไม่ไม่ไม่ได้หมายถึงว่าไปไปคู่กันนะหมายถึงว่าไปสองคันด้วยกันน่ะ
ล่าสุดก่อนไฟเหมือนอีกแก๊งหนึ่งเขาอุ้มมันอยู่นะ
ใช่เราต้องรีบห่อครับเราต้องรีบห่อ
ใช่ไงพี่เจมพี่เจมถึงบอกว่าห่อเลยครับห่อเลยห่อเลยห่อเลย
อยู่เลเวลบนนะฮอ
ห่อเลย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 
เก้านะ
มาอุ้มกับพี่ตรงบ้านโทนี่มาไปตั้ง
ฮอขับไปเลเวลสองจุดศูนย์นะ
แป๊บแป๊บ
ผมมาผมมาอันนี้แล้วดิพี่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 
เลยไอ้
ห่อเร็ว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 เฮ้ยไอ้เหี้ยอย่าเพิ่งมึงหยุด input ก่อนมึงต้องห่อได้แล้วมึงหยุด input ก่อนห่อไอ้สัตว์เร็วตรงตรงไหนก็ห่อตรงไหนก็ห่อเลยเร็วๆไม่ต้องเลือกจุดห่อเลย
อย่างนึงคือคนที่ไม่มีศพมึงรอช่วยเพื่อนด้วยนะเวลาโดนญาติอ่ะ
ใครไม่มีศพอ่ะในไฟ
ไม่มึงฟังพี่คนไม่มีศพมึงแบ่งมึงจับคู่ดิมึงจับคู่แล้วกระจายไปจุดภูเขายอดฮิตที่เพื่อนจะไปดิเช่นเออมึงสมมติสมมตินะเป็นพี่กับดิฟอยู่เขาค่ายทหารอย่างเงี้ยมึงมึงจับคู่ดิไอ้คนไม่มีศพอ่ะมันมาหามึงอยู่แล้วมึงไม่ต้องไปหามันมันมาหามึงอยู่แล้ว
เดี๋ยวผมไปเล่นในเมืองเหมือนเดิม
คอสมึงมีศพยังคอส
เฮ้ยไปไปมึงนะเฮ้ยผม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 ขอเสนออย่างหนึ่งคือตอนเนี้ยมึงมึงอย่าเพิ่งมึงไอ้ดิฟมึงอย่าเพิ่งขี่พวกมึงอย่าเพิ่งขี่เข้าในเมืองนะคือเล่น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 โซนเขานอกก่อนเพราะว่า
กูเจอญาติ
เรา
ฮัลโหล
ที่ไหนดิฟ
เลเวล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 
ไหนไหน
ดูอะไร
พี่ไก่พี่ไก่พี่ไก่
พีแล้วยิมพีแล้วยิมพีแล้วยิม
เองอยู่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 
รถพัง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 รถจะพัง
กำลังไปกำลังไป
กำลังไป
เออขับไปขับไปทางตู้หมู
ใครวะโทษว่ะ
ขับไปทางตู้หมู
รถไหลรถไหลดิฟรถไหล
รถสีอะไรรถสีอะไร
อาสามสี่สีน้ำเงินอาสามสี่สีน้ำเงิน
พี่ไปช่วยเพื่อนก่อน
ไปทางตู้หมู
พี่ไปไม่ได้นะ
ตรงไปเลยตรงไปเลยตรงไปเลย
กำลังจะไปทาง
พี่นุ๊กข้างหลัง
ฟังกูเขาเขาโดน อี พี เขาต้องซ่อมนะ
รู้เรื่องรู้เรื่องแปลว่ารถจะพังนะ
ตำรวจคันเดียวดิ
ตู้หมูไปทางไหนต่อดิฟ
ร่อนทอง
รถทองโอเครู้เรื่อง
ตำรวจอยู่เลเวลเลเวลใหม่นะเลเวลปกติตำรวจอยู่นะ
มึงเริ่มมาสุดอย่าลงน้ำนะมึงเริ่มมาสุดอย่าลงน้ำนะ
สามนั่งสามนะพี่
แซม
นั่งสอง
แซมเดี๋ยวก็หลุด
นั่งสองแล้วหนึ่งศพนั่งสองแล้วก็หนึ่งศพ
รู้เรื่องรู้เรื่องถึงถึงถึงพี่ถึงพี่ถึง
ตู้หมูฮอตู้หมูฮอตู้หมู
ดิฟฉันสโลไปยังอ่ะดิฟ
พี่เปิดตามอยู่
กูทันกูทันไม่ไม่พี่เฉินพี่เฉินตามอยู่พี่เฉินตามอยู่ทันทันกูตามอยู่กูตามอยู่
ฮอเขาเมืองนะฮอเขาเมืองนะ
ผมยังไม่ได้
เขาเมืองนะ
ยังไม่ได้ใช้สโลเลยนะพี่เมื่อกี้ใช้ อี พี รถพัง
เรื่องเราเรื่อง
กำลังไปอู่อู่ช่าง
เขาโคเคนมีฮอ
อูไหนพี่เปิด
โคเคนมีฮอลำนึงอย่ามา
แซมขึ้นเขาได้ป่ะแซม
เร็วเลยสัส
สวย
เข้าเมืองแบบหนึ่ง
มันเข้าเมืองนะมันขับเข้าเมืองนะมันขับเข้าเมืองนะ
เขาค่ายนะครับพี่
โอเคมีฮอลำนึงนะได้ยินไหม
ฮออยู่แถวขึ้นไอ้เขา
เฮียไม่เข้าเมืองไปสัตว์
คนคนอุ้มไม่โดนญาติก็อุ้มไปแป๊บนึงแบบขอให้ report ตำรวจพอนะ
บนเขาค่ายนะ
น่าวัดใจเลี้ยวเลยเฮีย
มันมุดเลยมนุษย์นะ
มันเข้าเมืองนะมันเข้าเมืองนะ
เยอะนะอย่าผ่านนะ
อ๋อมีแหลมมนุษย์นะกำลังลากไปทาง
หวยเอ้ยไม่น่าวัดใจเลี้ยวเลยเก่าแม่งคิดมันจะเลี้ยว
พวกปืนที่โล่งปืนโล่งอ่ะต้องไปช่วยไล่เคสพี่เปิดนะ
เออมามาช่วยตัง
ไม่มันเข้าเมืองแล้วไม่เห็นหรอ
ถามอ่ะมันเข้ารอบ
แซมแตกแซมยางก็แตกอะไรพี่ละ
สาม
ที่ฟังผมพี่เปิดดักพาวดักพาว
เจอฮอพี่นุ๊กแต่ไม่ได้ไล่
ตู้หมูนะฮอฮออยู่ทาง
ผมยีพีเต็มเลย
บ้าคนรวยบ้าคนรวย
เออเออ
ผมโดนฮอนะผมลากมาค่ายทหาร
พี่พี่เปิดพูดพูดอย่างเดียวก่อนก็ได้นะ
ผม
บ้าคนรวยบ้าคนรวย
ทหารออกมาค่ายทหารมาเขาผีเลย
มาทางโฟนี่ได้ขอตัวนี้ว่างขอตัวนี้ว่าง
อาณาขับซ้ายมาเรื่อยๆอาณา
เอ้ยเอ้ยแป๊บ report ตำรวจขอแบบแค่แบบที่จำเป็นได้ปะ
ขับซ้ายขึ้นเมืองเมืองบนมาเรื่อย
เฟสเฟสนี้ช่วยตำรวจไม่ได้เฟสนี้ถ้ามึงโดน
เออคน report ตำรวจขอที่จำเป็นดิแป๊บนึง
ไม่เป็นไปได้เป็นไปได้ฟังพี่นะ phase phase เนี้ยมึงมึงไม่ต้อง report ตำรวจเลยเว้ยเพราะว่ามัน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 คือเพิ่งอุ้มเลยเว้ยมึงต้องเอาตัวรอดเว้ย
ตัดตำรวจให้อยู่ตำรวจยิงยางแตกแล้ว
ไปไหนต่อพี่เปิดไปไหนต่อ
ไม่รู้อ่ะหลุดว่ะว่าคนรวยอ่ะล่าสุด
ขอซ่อม
ต้องซ่อม
แต่แต่ไปอย่างหนึ่งนะ
พี่เปิดยังไงเขาต้องพาเพื่อนพาพี่เพราะว่าเขานั่งเขานั่งสาม
พี่ดับความให้
เบิ้มรอกดจีจุบนะจุบจะวน
ผมดักพาวแลนดำ
โอเคโอเค
ผมดักพาวแลนดำนะพี่เปิด
โอเคโอเคโอเค
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ดักเผาแล้ว
ไม่ถ้างั้นถ้างั้นไอ้คนมือว่างมึงกระจายดักพาวให้หมดดิ
ตรงนี้นะเบิ้มตรงนี้นะตรงนี้นะเบิ้ม
แก๊งอื่นกดสโลว่ะ
อาณาจีนี้นะ
เจอพี่เจอพี่เจอพี่เจอสนาม
หนักก๊อฟ
เราบอกไปตกแคปตกแคป
โอเครู้เรื่อง
จะถึงแล้วจะถึงแล้วนิดเดียว
ตัดตัดเข้าค่ายทหาร
อืม
วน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 ค่ายทหารอ่าวนค่ายทหารโรงพยาบาลเก่า
แคมป์แคมป์เขาเรียกว่าแคมป์
ไกลๆก่อนอ่ะ
ค่ายทหาร
มันคือแคมป์
ไปไปบ้านคนรวยเอ้ย
มันคือมันคือโรงพยาบาลแคมป์เว้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่กำลังเข้าเมือง
เขาโอเคมีฮอเขา
เข้าเมืองเส้นไหน
ไฮเวย์ไฮเวย์ไฮเวย์
เขาผีว่าง
ไฮเวย์ริมเลใช่ป่ะพี่เป๋อ
ใช่ใช่ใช่กำลังไปปูนปูนตึกแดงตึกแดงร้านตึกแดง
ใกล้ใกล้ใกล้
ผีไหมมันชนรถให้หน่อยได้ปะ
เชี่ยเอ้ยมันเลี้ยวไม่ได้เหรอวะไอสัตว์ที่เนี่ย
กำลังไปเหิน OVER
ไอ้แซมเป็นไงบ้างแซม
มาที่พี่ชนรถให้หน่อยดิเขาผี
พี่เราจะไปเขาผีโคเคนมี
อะไรนะพี่ผมพี่ก๊อฟเสียงที่เรา
มามาชนรถให้หน่อยมาชนรถให้หน่อยรถติดเออไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วออกได้แล้ว
บน บนสะพาน
ไม่ทันออกออกบนรถก่อน
สะพานไหน
เออแอ่งน้ำ OVER แอ่งน้ำ OVER เหิน OVER
ก็มาด้านล่างได้ปะตรงถนนเลย
เจอรถตำรวจ
เห็นเห็นเจอแล้วพี่เป๋อตามอยู่
เออยังพี่แต่งนะ
ไม่ได้แล้ว
ต้องเหินไปเลนม่วง
พี่ดักแลนม่วงอยู่
ตกน้ำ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 
เปิดเปิดดักยาวเปิดดักยาวไม่ขึ้นไม่ขึ้นเปิดดักยาวเออใช่ใช่ใช่ดักยาว
รู้สึกคนนกเธอดูแพง I'm looking at you มองเธอเป็นกำแพงฉันทำเพลงในสตูไม่ต้อง call in this band มันต้องซิลก็แพลนแต่ยังไม่มีแฟนอยากจะควงแกแต่มันก็ยิงดิสนีย์อยากจะติดเธอมากกว่าที่ติดวิสกี้จะเป็นวิสเซียที่ฟรีวันที่อากาศไม่ดีอาจจะเป็นคนที่จะไม่เธอต้องรู้สึก happy.